โอ
ทำไม้โบไม่จุ่มอ่ะพรีเซนเตอร์สวยนะ
ตำส้มตำกินนะคะวันนี
ยัง สวย้เนี่ย
นะเสียงลากเสียงอีกแล้ว วันนี้
จักอะไร
นี่แหละคือฉัน
It's my love
ไม่มีมั้งเพลงฝรั่งหรือยิ่งลิขสิทธิ์เยอะ จักล่ะ
แค่ประโยคเดียวไม่เป็นไร ไม่ถึงประโยคด้วยแค่คำเดียว
เออแค่นี้ไม่เป็นไรหรอก
ถ้าเป็นเดี๋ยวเขาก็ปิ้งขึ้นมาเองใช่ไหมแม่
เดี๋ยวเดินไปแล้วมาละก็กันละรอก่อน
อ๋ออันนี้เป็นการอัดคลิปเนาะเราจะไม่รู้นะตอนนี้เราจะ
ใช่ นี่คือ ที่จะกินกับปลาตั้มบักหู รออยู่นี่ก่อนเด้อ FC ไปถ่าย ไปสร้างภาพก่อน
แต่พอได้รอเนี่ยแหละเขาก็เห็นเฮาอยู่นี่ดิ
เห็นอยู่
เขาก็เห็นเฮานั่งตำป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่นี่ดิ
เอาออกเสียนี่ไป
ไอ้ย่าเฉีย ย้านแต่เค็มก็เลยบอกกล้าใส่หลาย
แต่ว่ามันบ่ค่อยเค็มปานใดหรอกแล้วชิมดูก่อนมันใส่อีก
เสียงอะไร
เสียงนก ประจำ แม่ก็บางทีก็ นี่แหละต้องออกไปพิสูจน์ว่าคือเสียงอะไรก็ตอบทีละก็รู้แล้วทีนี้คือเสียงนก เสียงนกนี่เอง
บัตแล้ว
อ้าว กลัวมันเปรี้ยวใช่ไหมถ้าไม่ใส่ใส่หมดลูก
So yourself?
มะกอกแซ่บ เดี๋ยวค่อยชิมดูก่อน มะกอกแซ่บ คิดว่าใส่ลูกนึงคงจะพอดีแหละ
ว้าวคุณแม่กินสม เผ็ด สมกอกแต่ว่ามะกอกอันนี้เสียแบบนี้ ใส่เยอะก็ไม่เป็นไร
นี่แหละต้นแซ่บ เชื่อจะเอาไป จะไปก็ได้นะครับ อยู่บ้านนาคอยมีอย่างนี้มียายตาแซ่ไว้อยู่ แม่ยังโอ้ยแซ่บบ่นอนบ่กระทันต้นนี้ต้องสิแซ่บเลย
ไม่แพนกล้องไปด้วยอะคะหมากกระทันตัวนี้เป็นตาแซ่บ
มากระทันต้นนี้เป็นตะแซ่บแค่หวา
จะแซ่บบ่เนาะ
ต้องข้ามไปฝั่งที่ปังปอนทำงาน ถึงจะไปเอาได้ มากระทัน หรือ พุทรา พุทราบ้าน
ว่าแซ่บแล้ว
แซ่บได้เหรอ ชัวร์ หรือมั่วนิ่ม
โอ้แค่ทำตำบักหุ่งให้อร่อยนี่มันทำไม easy ขนาดนี้นะเนี่ย ทำไมมัน easy จัง
I อะไรนะ I don't understand ใช่ไหมฮะ I don't understand ใช่พูดอย่างนี้ไหมฉันไม่เข้าใจ
ขิงเม็ดใหญ่ขิง ขิงหัวใหญ่ๆ ขิงหัวใหญ่ๆเฉยๆเนี่ยแหละค่ะ ไม่มีใครขิงใส่ขิงเอง ขิงคนเดียว
หอมจังเลยเตะจมูกทวงทวงเลย ข้าวมา น้ำคลอโรฟิล แกงไก่ แกงไก่ห่าง แกงไก่ห่าง ทั้งยโสว่าถ้ากินแนวกินเก่าเขาว่าแนวกินฮ้างได้ใช่ แนวกินฮ้าง พุ่นของห่างพุ่น แนวกินฮ้างกินแนวกินฮ้างมื้อเช้านี่ล่ะ มันหยังแนวกินฮ้าง มันฮ้างแล้วมันสิกินได้ติ โอ้ยแนวกินเก่ามันเหลือมื้อเช้านี้ แนวกินเก่าก็ว่าแนวกินฮ้าง